part ที่แล้วนะ ที่ผ่านเจ้า3คืน4คืนนั่นไปได้เจ้าเด็กในสีเหลืองมากันต่อ ใน part ที่2 Good Ending มา เอาประตูกระต่ายไปเลย ไม่ต้องกลับไปเล่นตรงนั้นละแล้วก็กดตรงนี้เพราะเราปลดล็อกแล้ว ล่ะ ก็เคยเล่นไปแล้วนะตอนนั้น ซึ่งคลิปหาย ตึ้งๆไป อุ้ย ไม่รู้จะมี part แยกต่อหรือเปล่านะเพราะว่าไม่รู้จะนานไหม เหมือนเคยเล่นแล้วมันก็นานอยู่อะ นานพอสมควรเลยแหละ อุ้ย ลิฟต์พัง เฮ้ยอย่าเพิ่งพังสิคนกำลังลงไอ้นี่นี่ เฮ้ยนี่ยังไม่นี่อ่ะโล ตามเส้นทางกระต่ายไปโอเค ก็เคยมาแล้วนี่หว่า เนาะนี่ไง ใครล็อก เดี๋ยว ตรวจได้ เอามานี่ นี่หายตัวอีก ต้องการ โน้ตเพลงในการเล่นเหรอ โอเคเอาไป ต้องหา3ชิ้นส่วนใช่ไหม อันนี้อันเอามาคิงโรลบาย แน่ๆ เพราะเคยเล่น ไม่ใช่อันนี้แน่นอน งุ้ยเตาอบ <laughs> เตาอบ นี่ใช้ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะใช้ได้วะ <laughs> เอามานี่ มีอะไรในนี้ไหม แตงโม จุ๊บจุ๊บจุ๊บเล่น สวัสดี ขอกุญแจได้ไหม เอากุญแจมาได้ไหม ขอได้ไหมในมืออุ้ย <laughs> โดนดีดนะ นี่ปุ่มอะไร หายตัว อันนี้ทางไปไหน Is that switch ใช่ มันคือสวิตช์ที่กดไปเมื่อกี้ โอ้ The King Lullaby เพลงกล่องเด็กเอ้ยเพลงกล่อมพระราชาอะไร ช่างมันเถอะ นิดๆหน่อยๆก็เอาเนาะ <laughs> อันนี้เหรอ เอามานี่ ไปแล้ว แงนไปแล้วจ้า ทางออกอยู่นี่ กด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 อ้าว อ๋อนี่ไง ไม่มีไฟฟ้า Damn it <laughs> power out ไม่มีไฟฟ้าอะไรตอนนี้วะ ทางไหนวะ อ๋อนี่ นี่ไฟฟ้า งั้นเข้าห้องนี้อะ เข้าปุ๊บประตูล็อกนี้เหรอ อันนี้คืออะไร แล้วเนี่ย อ๋อ ใส่ตามสี โอเค 17อ๋อ มีสีชมพูอยู่นี่ โอเค กวน <laughs> 4 4 3 1 7อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง 4 3 1 7โอเค ไงต่อ ให้อะไรใส่ลงไปอ่ะ ไม่น่าใช่อ่ะ <laughs> ไปเลย ไปใส่ตัวป่วนไอ้นี่ โอเค เรียบร้อย รีบใช้ได้ละ ไปกัน เย้ ห้ามออก ไม่มีทางออก ห้ามออก ไม่มีทางออก Don't leave นี่ หายตัวเป็นอะไรเลย ใช่เถอะ อะไรอีก ทีโพสอีกแล้ว อะไร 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 เอ้า เป็นอะไรเนี่ย เอา ประตูล็อก ประตูล็อก กุญแจ เอา กุญแจตก กุญแจตก เอา โอ้ ยา กุญแจตกเฉยเลย เอาใหม่ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว กุญแจ กุญแจ เอามานี่ ไปแล้ว ไปแล้ว รีบเอออกไปเร็ว โอ SK มาแล้ว มันมีทางออกแหละ หาอยู่ กุญแจ กุญแจ นี่ นี่ อันนี้ เอา โยนกุญแจทิ้ง แล้วก็สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม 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 โยนกุญแจทิ้งทำไมเรา เอาหยิบผิดอันเหรอ โอ้ย หยิบผิดอันเหรอ ไม่น่าใช่นะ มันมีเวลาให้เราอยู่ โอเค ขายนั่นหนึ่งอัน สามเหลี่ยม โอเค ไปแล้ว อุ๊ยตกใจ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ หนีแล้วครับ ไม่อยู่แล้วครับ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเข้ามาเลยนะ ตัวเองวาร์ปได้ วาร์ปขึ้นไปเองดิ วาร์ปขึ้นตามไปตามดิ ไอ้นี่ The Exit ทางออก นี่เราจะจบกันจริงๆแล้วใช่ไหม รู้สึกว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเลยฮะ ประตูเอ๋ยจงเปิด เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ทำไมห้องน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นห้องครัวไม่ใช่เหรอ เอานมไปให้เด็กเหรอ แล้วก็เอาไปใส่แพมเพิร์ส อ๋อ ไปละ เอากุญแจตก ไปละ ไปละ ไม่อยู่ละ ไปละ ได้กุญแจละ โอเค <laughs> ไปหาก่อน ไม่ส่งไม่สายให้ละ อ๋อ นี่ไงจะละ เอานี่ ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วเว้ย เอ้ย จะหาทางออกเว้ย ไปแล้ว ไปแล้วเว้ย ไปแล้ว ไปแล้ว กะจะบังคับอย่างนี้เลยเหรอ นี่แกเอาจริงดิ <laughs> ยังไงฉันก็ไม่อุ้มมันหรอก ลงทุนเกิน มาก็ได้ ไปแล้ว แมว ทำไมมันหลูบเดิมวะ ดอน โอเค ก็ไม่บอกตั้งแต่แรกเนาะ ไอ้นี่ <laughs> ไม่งั้นไม่เอามาใส่หรอก แทนที่จะเตือนตั้งแต่รอบแรก อย่ามาบังคับฉัน ไปแล้ว โอเค ก่อนจะเตือนเนาะว่าไม่ต้องไปอุ้มมา เอาดู เย้ย มองไม่ได้เหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้ โอ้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  ซึกแซกซึกแซกซึกแซกไม่มองไม่มองครับไม่มอง ไม่มองครับไม่มองครับไม่มองครับไม่มองไม่มองไปแล้วบาย โอ้โห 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 หนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ อะไรวะน่ะ <laughs> อะไรผ่านหน้าไปวะน่ะ มองได้ไหม อุ้ยมองไม่ได้ <laughs> ไปแล้ว นี่อุ้มไม่ได้เลย มันบอกให้ดูทีวีด้วยนะเพิ่งเห็น ไม่ดูเว้ย <laughs> ภาพซ่ามันนะใครจะกล้าดูล่ะ อุ้ยทำไมทางยาวจังวะ กำลังจะถามเลยว่าทางยาวๆอย่างนี้มันจะมีจัมป์สแกร์อะไรไหม สัญลักษณ์แบบนี้ ชัดเจน <laughs> ไม่มีทางไปดีกว่าลืม เดี๋ยวครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทำอะไรอยู่เหรอ โอเค ฮันเน่ ฟิว ไม่ได้แอบ <laughs> ไปแล้ว ดีนะดูก่อน ไปแล้วครับ มีโหลดชาร์จอะไรนิดหน่อยด้วยอุ้ยตัวอะไรเนี่ย มุด โอเคมุด โอเคผมมานี่ ทางออกเฮ้ยไอ้นี่นี่ โอเคทางนี้ โอเค อุ้ยอันนี้นี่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 โอเค รอดอยู่ <laughs> มาไวไปไวไว้ โอเคมา จะจบแล้วเว้ยไปแล้วอันนี้มันทางสีส้มอ่ะ อ๋อนี่ไงสีเขียว ไปแล้ว แง แงมาย้อนกลับไปเว้ยประตูสีเขียวอยู่นี่ไม่ต้องหลอก ไปแล้วเอาเฮ้ยเฮ้ยไออัปเดตใหม่อัปเดตใหม่มีหน้าด้วย เฮ้ยรถไฟรถไฟทางไหนทางไหนทางไหนเฮ้ยทางไหนทางนี้โอเค อุ้ยโอ้โห โอ้โหกดนกออก เย้ รอดแล้วคูดเอ็นแล้ว เออ สัญลักษณ์นี้อีกแล้ว The Black Cat อ๋อยังไม่ได้เหรอ เนี่ยพัสดุ Return to Night 1แป๊บหนึ่งคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็มาทำให้มันจบ สน แกสน ไม่ต้องมาปิดคลิปเลยไปไกลเฮ้ยติดไป เฮ้ยตอนนี้ดีกว่า เมื่อไหร่จบคลิปไว้เนี่ย ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ สำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรต่อหรือแคสเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย นะ ก็ไปละบาย หนีเราไม่อยู่เรา